เจ้าของธุรกิจรับเหมาก่อสร้างที่กำลังมองหาตัวช่วยในการจดบันทึกรายรับและรายจ่ายตามโปรเจกต์อยู่ ต้องไม่พลาดคลิปนี้ค่ะ FlowAccount Audio Blog เรื่องบัญชีภาษีที่เราอยากเล่าให้คุณฟัง ธุรกิจรับเหมาก่อสร้างเป็นธุรกิจที่มีความพิเศษแตกต่างจากธุรกิจทั่วไป เพราะนอกจากจะสร้างบ้านตามใจลูกค้าแล้ว บ้านทุกหลังที่สร้างยังต้องใช้วัสดุอุปกรณ์จากหลากหลายที่ ฉะนั้นจุดสำคัญของธุรกิจรับเหมาก่อสร้างก็คือการทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้ดีนะคะ เจ้าของธุรกิจต้องแยกให้ได้เสมอค่ะ ว่าค่าใช้จ่ายและรายได้ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกัน แต่ละโปรเจกต์มีจำนวนเท่าไหร่กันแน่ และทุกๆโปรเจกต์ที่เราทำอยู่ มีกำไรหรือว่าขาดทุนค่ะ ดังนั้นวิธีการที่จะทำให้รู้ว่ามีกำไรหรือขาดทุน สามารถทำตามได้ สาม ขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ค่ะ หนึ่ง บันทึกรายจ่ายแยกตามโปรเจกต์ ทุกโปรเจกต์รับเหมาก่อสร้างก็ย่อมมีรายจ่ายเกิดขึ้นเป็นจำนวนมากใช่ไหมคะ ซึ่งถ้าเราจดบันทึกรายจ่ายตามประเภทของค่าใช้จ่าย เช่น ปูน สี เหล็ก หรือค่าเครื่องมือต่างๆ เท่านี้อาจจะยังไม่พอค่ะ เพราะเราจะได้รู้แค่ว่าวันนี้เดือนนี้มีรายจ่ายค่าอะไรเท่าไหร่ แต่เราไม่มีทางรู้เลยค่ะ ว่าค่าใช้จ่ายของโปรเจกต์ A หรือ B หรือ C เป็นเท่าไหร่ ฉะนั้นสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาสำหรับการบันทึกค่าใช้จ่ายของธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง ก็คือเราควรระบุว่ารายจ่ายใบนี้เป็นรายจ่ายสำหรับโปรเจกต์อะไรด้วยค่ะ ซึ่ง FlowAccount ก็มีฟังก์ชันโปรเจกต์ให้ใช้งานด้วยนะคะ เราเพียงแค่สร้างโปรเจกต์งานรับเหมาก่อสร้างในเมนูนี้ ใส่ชื่อโปรเจกต์ให้เรียบร้อย และทุกครั้งเวลาบันทึกค่าใช้จ่าย ระบบก็จะเก็บข้อมูลสำหรับรายจ่ายในแต่ละโปรเจกต์ที่สร้างไว้ โดยไม่ต้องมานั่งแยกบัญชีประเภทรายจ่ายใหม่ทั้งหมดอีกครั้งเลยค่ะ ต่อมาข้อสอง บันทึกรายได้แยกตามโปรเจกต์เหมือนกันค่ะ บันทึกค่าใช้จ่ายไปแล้ว ในฝั่งของรายได้เจ้าของธุรกิจก็ต้องออกเอกสาร ตั้งแต่ใบเสนอราคา ใบแจ้งหนี้ และแบ่งชำระค่าบริการตามงวดของสัญญาที่ตกลงไว้กับลูกค้าด้วยนะคะ และที่สำคัญเราต้องกำหนดโปรเจกต์งานแต่ละงานออกจากกันทุกๆครั้งที่ออกเอกสารส่งให้ลูกค้าด้วยค่ะ ซึ่งก็สามารถเลือกเป็นโปรเจกต์เดียวกันกับค่าใช้จ่ายที่เราออกได้เลยนะคะ จะได้รู้ว่าโปรเจกต์นั้นๆ มีรายได้และค่าใช้จ่ายเปรียบเทียบกันเป็นเท่าไหร่ค่ะ ฉะนั้นข้อสุดท้ายก็คือ สาม เช็คกำไรขาดทุนตามโปรเจกต์นั่นเองค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ถ้าเราเข้าใจวิธีการบันทึกรายได้และรายจ่ายแยกตามโปรเจกต์แล้ว แปลว่าเรามีข้อมูลครบถ้วนสำหรับการคำนวณกำไรขาดทุนตามโปรเจกต์แล้วค่ะ ซึ่งใน FlowAccount ก็จะอยู่ที่เมนูรายงาน แล้วก็เลือกที่โปรเจกต์ ก็จะมีข้อมูลแสดงให้เห็นแยกตามแต่ละโปรเจกต์เลยนะคะ สุดท้ายนี้แม้ว่าการทำบัญชีรายรับรายจ่ายของธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง จะมีความละเอียดอ่อนและมีเรื่องเฉพาะตัวอยู่มาก แต่ถ้าเรารู้จักการวางแผนบันทึกรายรับรายจ่ายอย่างเป็นระบบ แยกเป็นโปรเจกต์ให้เรียบร้อย งานยากๆที่หลายคนอาจจะไม่อยากทำก็จะกลายเป็นเรื่องง่ายๆที่เจ้าของธุรกิจทำเองได้เลยค่ะ และที่สำคัญรางวัลจากการทำบัญชีรายรับรายจ่าย จะช่วยให้เรามองเห็นกำไรขาดทุนที่แท้จริงของแต่ละโปรเจกต์ได้ เรียกว่ามีประโยชน์สุดๆสำหรับธุรกิจรับเหมาก่อสร้างเลยค่ะ ตอนต่อไปก็ยังอยู่กับธุรกิจรับเหมาก่อสร้างนะคะ เราจะมาเล่าให้ฟังว่าธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง ถ้าอยากเริ่มต้นรับงานต้องทำอะไรบ้างค่ะ สำหรับคนที่อยากอ่านบทความนี้แบบฉบับเต็มก็สามารถกดได้จากลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ FlowAccount โปรแกรมบัญชีออนไลน์ ใช้งานง่าย เหมาะสำหรับนักธุรกิจยุคใหม่ ใช้ได้ทั้งบนเว็บไซต์และในแอปมือถือ ทดลองใช้งานฟรีทุกฟังก์ชัน สามสิบ วันค่ะ